เคยสงสัยกันบ้างไหมคะว่า การคุมอาหารอย่างเดียว หรือการออกกำลังกายอย่างเดียว วิธีไหนเนี่ยที่มันจะลดน้ำหนักได้ดีที่สุดสวัสดีค่ะโค้ชออยนะคะ ปัจจุบันเป็นนักวิ่งเป็นเทรนเนอร์เป็นผู้บรรยายโค้ชโภชนาการ Certified by มหาลัยแม่ฟ้าหลวงเรื่องของการลดน้ำหนักเพื่อการชะลอวัย สถาบัน Wellness นะคะ มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตค่ะคำตอบของคำถามเมื่อกี้ก็คือลดได้ทั้งคู่ทั้ง 2 วิธีค่ะ ผลลัพธ์ต่างกันแล้วก็ผลข้างเคียงต่างกันมากค่ะ เดี๋ยววันนี้ออยจะมาอธิบายให้ฟัง มาพูดถึงในมุมมองของการคุมอาหารเป๊ะอย่างดีนะคะ ลักษณะก็คือคุมพลังงานเป๊ะนะคะ นับแคลอรี่นะคะ นับช้อน นับจาน บางทีบอกว่าอดจำนวนมื้ออาหารลงไปเนี่ยหรือว่าควบคุมพลังงานจากการกินน้อยลงเนี่ยนะคะ จริงๆอ่ะน้ำหนักมันก็ลงนะ แคลอรี่หายนั่นเอง แต่ว่าหลายคนเนี่ยตกม้าตายตรงที่ว่าน้ำหนักที่ลดลงเนี่ยไม่รู้ว่าเป็นน้ำหนักของอะไร ส่วนใหญ่เนี่ยมันไม่ใช่ไขมันซะทั้งหมดนะคะ กล้ามเนื้อต่างหากที่หายไป เพราะอะไรนะหรอคะ เพราะว่าสารอาหารที่กินนะคะไม่เพียงพอต่อร่างกายต้องการ ก็เลยทำให้กล้ามเนื้อหายนั่นเอง ข้อเสียของการคุมอาหารแบบนี้นะคะ ก็ทำให้กล้ามเนื้อหายใช่ไหมกล้ามเนื้อมันก็คือเตาเผาของร่างกายของเรา คราวนี้เตาเผามันเล็กลงเล็กลงเล็กลงเรื่อยๆนะคะ อารมณ์เหมือนประมาณกองไฟที่เคยใหญ่แล้วมันก็เล็กลงคำถามคือแล้วมันจะเผาไขมันที่มีเราอยู่ได้ไหมอ่ะไม่ได้ใช่ไหมคะ ดังนั้นมันก็เลยทำให้ระบบเผาผลาญเรามีปัญหานั่นเองค่ะ แถมปัญหาของคนที่คุมอาหารอย่างเดียวแล้วไม่ออกกำลังกายเกิดอะไรขึ้นนะคะ พอไม่ออกกำลังกายปุ๊บอวัยวะในร่างกายปอดหัวใจของเราก็ทำงานได้ไม่เต็มที่เลือดไหลเวียนไม่สะดวกนะคะทำให้ไม่ฟิตไม่ firm นะคะ บางคนก็โทรมอีกต่างหากสุดท้ายนะคะ ร่างกายพัง เรียกง่าย ๆ ว่าผอมโทรมดูไม่ฟิตนะคะ แล้วก็ไม่แข็งแรงเหนื่อยง่าย แล้วก็เสียสุขภาพด้วยค่ะ คราวนี้มาดูฝั่งของคนที่ร่างกาย fit and firm บ้างดีกว่านะคะ ขยันออกกำลังกายมากเลย แต่ฉันไม่คุมอาหารกินไม่บันยะบันยังเลยนะคะ เพราะว่าฉันวิ่งวันละ 10 กิโลนะคะทำ HIIT ทุกๆวันนะคะ หรือไม่ก็ body pump เข้าทุกคลาสนะคะ ออกกำลังกายประมาณวันละ 3-4 ชั่วโมง โอ้โห แบบเนี้ยคิดว่าน้ำหนักน่าจะลดลงเทีเดียว แต่สำหรับบางคนบอกว่าไม่หนูออกกำลังกายหนัก แต่สุดท้ายหนูกินน้อยลงด้วยนะ ยังไงอะน้ำหนักหนูก็ต้องลดลงใช่ไหมเอาเข้าจริงๆนะ บอกได้เลยว่าคนที่ออกกำลังกายหนักขนาดนั้นน่ะแล้วยิ่งกินน้อยลงน้อยลงนะคะ ร่างกายเนี่ยมันหวงไขมันมากเลย เอ้าทำไมมันถึงหวงไขมันได้ล่ะ เพราะว่าร่างกายเนี่ยขาดสารอาหารไม่มีอะไรไปซ่อมแซมไม่มีอะไรชดเชยไปให้เขา แถมบางทีขาดพลังงานออกกำลังกายไปเรื่อยๆสักพักนึงไม่มีแรง ร่างกายเขาเรียกว่าขาดความสมดุลค่ะ ก็เลยทำให้หดระบบเผาผลาญลง แล้วก็เก็บไขมันของเราเอาไว้นั่นเอง เพราะว่าร่างกายมันกลัวตาย ข้อเสียสำคัญของข้อนี้ก็คือร่างกายพอมันกลัวตายปุ๊บคราวนี้แหละ มันก็เลยเก็บกักไขมันเอาไว้ เพราะว่ามันมีคอร์ติซอลสูง ความเครียดสูงจากการออกกำลังกายหนัก แล้วก็กินสารอาหารพลังงานให้เขาไม่ถึงนั่นเองค่ะ แถมบางคนมาบ่นอีกด้วยนะคะว่ารู้สึกว่าออกกำลังกายหนักแล้วทำไมว่ามีแต่บวมขึ้นบวมขึ้น หรือว่าน้ำหนักเพิ่มขึ้น ก็ไม่ใช่อะไรหรอกค่ะ ร่างกายเกิดความเครียดมาก ร่างกายก็เก็บกักน้ำเอาไว้ เพราะว่าความเครียดสูงนั่นเอง เห็นไหมคะ ไม่ว่าจะทางใดทางหนึ่งซ้ายจัดขวาจัดก็ไม่มีอะไรดี เทียบเท่ากับการ balance ชีวิตนะคะ ดังนั้นการคุมอาหารมากๆเกินไป ก็ทำให้ร่างกายโทรมได้เหมือนกัน หรือการออกกำลังกายหนักๆมากเกินไป ก็ทำให้ร่างกายเครียดแล้วก็เก็บกักไขมันได้เหมือนกันค่ะ เอาเป็นว่าสรุปง่ายๆเลยแล้วกันนะคะ ถ้าอยากจะให้สุขภาพดีแบบยั่งยืนนะคะ จะต้องเดินทางสายกลางก็ต้องทั้งคุมอาหาร แล้วก็ออกกำลังกายควบคู่กันไป คุมอาหารอะไรนะหรอคะ ก็คือคุมอาหารที่เป็นพลังงานนั่นแหละค่ะ ไม่ให้กินเกินในแต่ละวันนะคะ ส่วนการออกกำลังกายก็พอเหมาะกับตัวเองเช่นเดียวกันค่ะ เอาเป็นว่าปัญหาของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ ถ้าใครต้องการอยากจะรู้ว่าการปรับโภชนาการปรับระบบเผาผลาญแล้วก็ลดไขมันอย่างถูกต้องและยั่งยืนยังไง ทักหาพี่ออยตรงนี้ได้เลยนะคะ ยินดีให้คำปรึกษาเบื้องต้นได้เลยค่ะ ว่าจะต้องเดินไปทิศทางไหนนะคะ วันนี้น่าจะชอบคลิปนี้นะคะ แล้วก็ฝากถูกใจแล้วก็กดแชร์ไปให้เพื่อนที่สนใจด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายค่ะ